ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของตัวเราเองให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง เพียงแค่การเจริญสติรู้จักทำความเข้าใจ กับคำว่าสติระลึกรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน ตรงนี้ก็พยายามสร้างพยายามทำให้มีให้เกิดขึ้น แล้วก็รู้จักสำรวจใจสำรวจกายของเราแต่ละวันเราขาดตกบกพร่องอะไร ตื่นขึ้นมาเรามีความขยันหมั่นเพียรเพียงพอหรือไม่ เรามีความรับผิดชอบเรามีความเสียสละ รู้จักแก้ไขปรับปรุงตัวเองหรือเปล่า งานสมมุติเราก็รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน รู้จักนะไม่ใช่ว่าหนักไม่เอาเบาไม่สู้มีแต่จะหลบจะหลีก อย่างนั้นไปที่ไหนก็เอาตัวเองไม่รอด มีอะไรรู้จักฝักใฝ่รู้จักสนใจขวนขวายสร้างให้มีให้เกิดขึ้นสมมุติของเราก็จะอยู่ดีมีความสุข ไม่ใช่ว่าไปปล่อยปละละเลย รู้จักแก้ไขรู้จักปรับปรุง ใจเป็นอย่างไรภาระหน้าที่การงานของตัวเราเป็นอย่างไร เรามาอยู่เราก็ยังอะไรที่จะให้เกิดประโยชน์กับสมมุติเราก็พยายามทำความขยันหมั่นเพียรของเรามีเพียงพอหรือเปล่า ความรับผิดชอบความเสียสละเพียงแค่ระดับของสมมุติความเป็นอยู่ ขั้นพื้นฐานเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีถ้าเรามัวแต่แต่ความเกียจคร้าน ไม่รู้จักฝักใฝ่ไม่รู้จักสนใจไปที่ไหนก็หนักตัวเองหนักคนอื่นหนักสถานที่ เราก็ต้องพยายามรีบแก้ไข เราทำหน้าที่ของเราให้ดีปรับปรุงสมมุติความเป็นอยู่ ของเราให้สมบูรณ์แบบ เราก็อยู่ดีมีความสุข คนอื่นเข้ามาก็อยู่ดีมีความสุขไม่ใช่ว่าจะไปผลัดวันประกันพรุ่ง เพราะว่าอยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่าน มาจากใกล้จากไกล มา จาก หลายทิศหลายทางมาอยู่ร่วมกัน ถ้าไม่มีความเสียสละไม่มีความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันมันก็อยู่ยากลำบาก ต่างคนก็ต่างจะ ขอให้กูอยู่ดีมีความสุขอย่างอื่น ไม่สนใจ อย่างนั้นมันก็ใช้การไม่ได้ ก็ต้องพยายาม วันนี้ญาติโยม ผู้ชายที่มีกำลัง ที่มาอยู่วัด มาช่วยหลวงพ่อปลูกต้นไม้ เอาจอบเอาเสียมมาคนละอัน จะพาปลูกต้นไม้ต้นไทร คนอู ที่ เอามาเลี้ยงเอาไว้ ซึ่งนำมาจากกาฬสินธุ์จะได้มาปลูกให้เป็นป่าให้ลมรื่นลมเย็น ปลูกแซมในป่าปลูกทุกปี ต้นในตายก็ปลูกทดแทน ตั้งแต่สมัยก่อนมันไม่น่าอยู่น่าอาศัยน่ารื่นรมก็ค่อยพัฒนามาเรื่อยๆทำสถานที่ของเราให้ร่มรื่นร่มเย็น มีโอกาสเราก็ช่วยกันทำพวกเราจากไปรุ่นหลังก็จะได้สานต่อไม่ได้ลำบาก มีตั้งแต่อยากจะได้ความสงบความสุขความร่มรื่นร่มเย็นการกระทำไม่มี มันก็ไม่ได้อะไร นี่เราปลูกทุกปีทำทุกปีดูแลทุกปี ไม่ว่าอยู่จุดไหน ที่เราอยากจะได้ป่าเราก็ปลูกป่าไม่เหมือนกับสมัยก่อน สมัยก่อนตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยาย ป่าไม้มันยังเยอะธรรมชาติยังเยอะสถานที่ก็กว้างขวางทุกวันนี้จะหาป่าไม้ก็ยากแล้วแหละ ถ้าไม่ปลูกไม่สร้างไม่ทำขึ้นมาอยากจะอยู่กับธรรมชาติอยากจะอยู่มีต้นไม้มีความร่มรื่นร่มเย็นเราก็ปลูกขึ้นมา เราก็ปลูกขึ้นมาปีแล้วปีเล่าเขาก็ให้ความร่มรื่นร่มเย็นกับเรา ถ้าเราไม่ปลูกไม่ทำไม่สร้างจะไปหาที่ไหนมันก็ยากแล้วแหละทุกวันนี้ไม่เหมือนกับสมัยก่อน สมัยก่อนเดินเข้าป่าเข้าเขาออกจากบ้านก็ เข้าป่าเข้าเขากันแล้ว ทุกวันนี้มีแต่ทำลายคนทำลาย เราต้องมาสร้างใหม่ปลูกใหม่ทำใหม่ มาปรุงแต่งธรรมชาติให้เป็นธรรมชาติอยากจะได้ธรรมชาติแต่การดูแลการปลูกการสร้างไม่มีมันก็ยากเสียแล้วแหละ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน นี่เราก็ต้องพยายามมาสร้างมาช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันปลูกช่วยกันดูแลรักษา เราก็จะได้ธรรมชาติที่ร่มรื่นใครเข้ามาก็มีแต่ความร่มรื่นร่มเย็น รุ่นรุ่นต่อไปก็ยิ่งจะ ร่มรื่นร่มเย็นมากขึ้นกว่านี้อีกต้นไม้เติบโตขึ้นมากว่าจะได้มาเป็นป่า ได้ก็ต้องอาศัย ความเพียรอาศัยกาลเวลาของรุ่นแต่ละรุ่นหลายรุ่นพวกเรามาอยู่ก็ช่วยกันอย่าไปเกียจคร้านอย่าไปงอมืองอเท้ามาช่วยกันทำอย่าว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา จนกระทั่งเรานอนหลับจนกระทั่งหมดลมหายใจนั่นแหละ งานใหญ่ก็รออยู่ข้างหน้างานที่จะ ทั้งแจกทานใหญ่ด้วยอีกประมาณสักเดือนหรือสองเดือน ก็จะได้ แจกทานใหญ่ ก่อนที่ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ลงตัว เราก็ต้องช่วยกัน ขยันหมั่นเพียรทั้งภาระหน้าที่สมมุติทั้งภาระหน้าที่การงานความเป็นอยู่ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ที่ถ่ายที่เยี่ยว ต้องมีข้อมูลถ้าไม่มีสิ่งพวกนี้ ความดำรงชีวิตก็ลำบากทางสมมุติในเมื่อเราทำเราสร้างขึ้นมา เราก็อนุเคราะห์ความสะดวกสบายให้กับทุกคน อาหารตาอาหารกายอาหารใจ การประพฤติการปฏิบัติการขัดเกลากิเลสกิเลสนี้ก็ต้องของใครของมัน แต่สมมุติเราอาศัยกันได้ช่วยเหลือกันได้ ในทางสมมุติแต่ทาง กิเลสภายในเราต้องแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราแก้ไขให้กันไม่ได้หลวงพ่อก็เพียงแค่บอกแค่ชี้ วิธีการแนวทางถ้าพวกท่านไม่ไปทำมันก็เหมือนเดิมไม่เกิดประโยชน์ เราพยายามแก้ไขให้ได้ทั้งภายนอกทั้งภายในทั้งสมมุติวิมุตติแต่ละวันความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบความเสียสละความละอายความกล้าหาญความกตัญญูกตเวที ของเรามีเต็มเปี่ยมหรือไม่ เราก็ต้องพยายามแก้ไขกันนะมีอะไรก็ช่วยกันเราวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานต่อทำความเข้าใจกันเอา